YARIS ไมล์หมื่นเดียวผ่อน หกพันห้าร้อย ตลอดสัญญากับตัวนี้ TOYOTA YARIS นะครับ หนึ่งจุดสอง Mid ปี สองพันยี่สิบ ดูไฟลงกระจังหน้าใหม่แล้วนะครับเป็นตัว Mid นะปี ยี่สิบ ไมล์หมื่นเดียวล้อแม็กนะครับดิสเบรกหน้า นะครับสีบอลเงินสีให้โชคให้ลาภนะสีเงินนะนะครับตะเข็บข้างเดิม นะครับรถสวย นะครับข้างหลังวางคาร์ซีทได้สองที่ นี่ครับข้างหลังวางคาร์ซีทได้สองที่รถห้าที่นั่งเนี่ยมันสะดวกสบายคือมันขับง่ายนะครับมันจอดตรงไหนก็ได้แล้วเวลาไปจอดตามหอตามที่พักตามคอนโดเงี้ยเวลามันเปิดท้ายหลังเนี่ยมันไม่ตีกำแพงมันไม่เหมือนรถเก๋งใหญ่มันตีกำแพงอย่างเงี้ยครับท้ายหลังเดิมด้วยนะครับเห็นไหม รถเราท้ายหลังเดิม รถสวยบอกต่ออยู่แล้วพี่จ๋านี่ครับอาร์แท้เดิมจากโรงงาน นี่ครับรับประกันทุกคันนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมจ้ะซื้อสดไม่เก็บแวตนี่ครับตะเข็บข้างเดิม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ปีใหม่ไมล์น้อยต้องสวยให้สุดต้องสวยให้สุดทำสำหรับซื้อกับผม น็อตหน้าขวาเดิม ซ้ายเดิมครับพี่ มอกอแท้จากโรงงานไล่ห้องเครื่องไปเป็นตัวเครื่อง ที ที วี วี ที ไอ อี นะครับกับตัวนี้ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Mid ปี สองพันยี่สิบ ไมล์หมื่นเดียวนะครับซ่อมฟรีให้สองปีใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์มาซ่อมฟรีให้สองปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการกล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไรอีกสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการทั่วประเทศไทยฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็มและไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครชอบไม่ชอบแบบนี้ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ไป ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ไป แต่ถ้าโดนใจโอนจองมานะครับจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บแวตจอง สองหมื่น ซื้อสดไม่เก็บแวตจอง สองหมื่น นะครับเดี๋ยวไป test drive รถกันนะครับไป test drive รถกันรถเราปรับสภาพพร้อมขายและ test drive ทุกคันไปขึ้นรถแล้วหัวใจขึ้นฟ้าไป นะครับรถใช้ได้บ้างโทรศัพท์ Smart Driver Android Auto Apple CarPlay วิทยุ Bluetooth ยู เอส บี iPod นะครับ ไป ไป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  ไปไป นะครับขับดีนะมีกล้องถอยแล้วต้องต้องบอกว่าอย่างนี้อย่างหนึ่งว่าเออ รถอีโก้คาร์นะครับรถเครื่องพันสองเนี่ยประหยัดน้ำมันนะครับก็เหมาะนะครับรถเป็นรถ city car นะครับก็ วิ่งวิ่งวิ่งต่างจังหวัดก็วิ่งได้นะครับสำหรับผมผมว่าวิ่งก็ประมาณสักสองสามร้อยสี่ร้อยโลผมว่าวิ่งสบายๆนะครับตัวนี้นะนะครับผมว่าไม่เหนื่อยนะครับมันขับจริงๆแล้วอะยาริสถามว่าขับไปลงใต้ได้ไหมได้นะครับมันก็อาจจะ อาจจะกำลังมันก็อาจจะไม่พอต้องไปเครื่องพันห้าพันหกถ้ารอบเดียวแบบไม่เหนื่อยแต่ถามว่ามันลงใต้มันได้ ไปได้หมดแล้วพี่มีรถอะล้อมันขยับไปได้หมดแต่ว่าคือเราต้องต้องแจ้งให้ทราบว่าอย่างนี้ครับไปพัทยาหัวหินชะอำอย่างเงี้ยโอ้สบายเลยแค่นี้ก็พอแล้วเครื่องพันสอง มันไม่ได้วิ่งอะไรกันมากมายหรอกถูกไหมครับอืม นะครับผมว่ากำลังดีผมว่าสเปซกำลังดีแล้วดูสภาพเลย ผมการมาลองคือมาลองจริงๆอืม อืม มาลองคือมาลองจริงๆพี่ ไม่ได้ไม่ได้หยอกเล่นลองคือลองจริงๆนี่ครับพี่ โอ้โห ลองให้รู้ถ้าไม่ลองพี่จะรู้ได้ยังไงว่ารถผมดีหรือรถไม่ดีถูกไหมล่ะ โอ้โหพี่เอ้ย เหยียบขึ้นเบรกอยู่ จำไว้เลยรถมีแค่นี้แหละเบรกเหยียบขึ้นเบรกอยู่ นะครับถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับ นึกว่าเฟอร์รารี่ไม่ใช่นะยาริสนะนะครับถ้าเกิดใครสนใจแบบนี้นะครับ TOYOTA YARIS นะครับแนะนำนะครับจ่ายตลาดได้นะครับรถเรียนจบหน่อยจบใหม่นะครับขับขับเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดได้นะครับผมว่ามันมันครบองค์ประสงค์นะครับแล้วก็จอดง่ายจอดแปะด้านข้างง่ายจอดคอนโดง่ายและที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับและได้ปีใหม่ด้วยนะครับโอกาสพังโอกาสเสียอะไรมันก็ค่อนข้างน้อยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ศู เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัว ถ้าใครสนใจนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัว อย่าเพิ่งไปออกรถยนต์มือสองที่ไหน ถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ